สวัสดีครับ short news ประจำวันนี้นะฮะโอ้โหตื่นมาแต่เช้าวันนี้ก็ รัวๆกันเลยนะครับเราก็คัดมาเฉพาะเอาที่แบบเราถนัดนะฮะ แล้วแล้วก็มากันจนได้นะครับหลังจากที่คิดว่าน่าจะมาเออมันก็มาซะจริงๆนะฮะนั่นก็คือหนึ่งในคาเมนไรเดอร์จากซีรีส์คาเมนไรเดอร์ กาบุนะครับกับบิทเทอร์กาบุนะฮะหรือกาบุรสขมนะครับในที่สุดก็ออกมากันสักทีหนึ่งนะจ๊ะ เอาจริงๆเนื้อเรื่องตอนนี้ก็อืมแลดูจะเป็น อืมจะเป็นเป็นตัวป่วนนะแต่ว่าก็ ตอนนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่อะไรสักเท่าไหร่สำหรับบิทเทอร์กาบุนะฮะ อ่ะมาดูรายละเอียด ความสวยงามกันสักหน่อยสิล่ะอืม เออโดยส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าตอนแรกมันออกมามันดูน่ากลัวมากเลยนะเออภาพแบบภาพจากภาพโปรโมทภาพโปสเตอร์อะไรที่เขาปล่อยมาเนี่ยแลดูน่ากลัวไงไม่รู้แต่พอออกมาแล้วก็มันดูเหมือนรุ่นผลิตจำนวนมากมันจะเหมือนพวกกิกี้อะไรพวกนี้นะแต่ว่ามันจะเก่งกว่ากิกี้ซะหน่อยหนึ่งนะฮะผมไม่ค่อยรู้สึกถึงความขลังมันสักเท่าไหร่นะอาจจะเพราะด้วย character นะเออแต่ดีไซน์มันเนี่ยมันก็ดูแบบโอ้โหเอาเว้ยดีไซน์นี่เอานะอ่าแต่ character ไม่ไม่ค่อยนั่นสักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าบทบาทของพี่เขาเนี่ย จะยังไงต่อไปนะฮะอ่าจะสามารถอยู่รอดไปจนถึงช่วงท้ายๆไหมหรือว่าจะต้องมีการพลิกบทบาทอะไรยังไงเพราะว่า character มันเหมือนแบบ ก็มันเพิ่งเกิดเนาะมันก็ยังไม่รู้นั่นโน่นนี่นะฮะซึ่งคุณสุกะหรือสุงะเนี่ยเขาก็จะเป็นคนคอยสั่งสอนทีนี้ถ้าเกิดมีคนดีๆคอยสั่งสอนบางทีบิทเตอร์กาบุอาจจะเป็นคนดีๆก็ได้นะฮะเออดูจาก ตัวที่ออกมาแล้วเนี่ยนะผมว่าการจัดท่าองค์ท่าแอคอะไรพวกนี้จุดขยับไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วแหละเออ เพราะว่ามันฉีกแข้งฉีกขาแหกแข้งแหกขาอะไรได้ขนาดนี้นะฮะก็ก็น่าจะโอเคนะแล้วก็มันดีกว่าไอตัวกาบุเลยก็ตรงที่เขาแถมดาบมาให้ด้วยนี่แหละเออ เพราะว่ากาบุไม่ให้อาวุธมานะคุณอยากได้อาวุธคุณต้องไปเออซื้อตัวอื่นใช่ไหมอ่าแต่บิทเทอร์กาบุเนี่ยคือให้อาวุธมาเลยนะฮะเออให้อาวุธมาเลยนะ ก็ถือว่าน่าสนใจดีนะครับคือถ้าเกิดเขาทำบิทเทอร์กาบุออกมาอย่างนี้นะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำมอเตอร์ไซค์มันออกมาด้วยไหมนะเออ เอาจริงๆเราก็เซอร์ไพรส์นะตอนที่เออเขาเสกมอเตอร์ไซค์ออกมาเนี่ยนะเราเฮ้ยเอ้า มึงทำยันมอเตอร์ไซค์เลยเหรอเออแต่ก็ออกมาก็ ไม่กี่ตอนนะจริงๆแล้วถ้าหากว่ามันมีโผล่ออกมาอย่างเงี้ยผมว่ามันจะต้องมีมีการ ผลิตออกมาแหละเอออะไรที่มันประเดี๋ยวประดาวอย่างเงี้ยเนี่ยลุงบันเขาเก่งเรื่องการแบบ เอ่อทำมาขายของอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า แต่เดาว่าฟิกวาไม่น่าทำแต่ว่าอาจจะไปออกเป็นพวก ดี เอ็กซ์ หรือพวกอื่นๆใดอะไรพวกนี้แทนนะครับผมสำหรับจุดขยับ body ใหม่เนี่ยผมว่ามันก็อย่างที่บอกไปในหลายๆครั้งนะว่าคล้ายๆกับรุ่นกล่อง iPhone เนาะเพราะฉะนั้นคือมันก็ค่อนข้างที่จะฟรีสไตล์อยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดมันไม่ปัญหาก็คือมันถ้ามันไม่ติดเกาะแขนเกาะอกเกาะไหล่อะไรพวกเนี้ย ก็น่าจะเล่นได้สนุกสนานดีเลยนะครับผมถ้าเกิดใครที่รู้สึกชื่นชอบ character ตัวนี้ยังไงก็สามารถไปตามล่าจับจองจากร้านค้าที่เราไว้วางใจได้นะครับสนนราคาก็อยู่ที่ แปดพันแปดร้อย เยนนะฮะ สินค้าวางจำหน่ายเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับผม อ่ะ กาบุแล้วก็เรามาดูอีกตัวหนึ่งที่ไม่คิดว่าพี่เขาจะมาแต่เขามานะครับ นั่นก็คือเนลนะฮะชาวดาวนาแม็กผู้เก่งกาจนะครับผมผู้อาถรรพ์ไปท้าตีท้าต่อยกับฟรีเซอร์นะฮะ อันนี้เซอร์ไพรส์มากนะโอ้แล้วคือเราไม่คิดว่าเขาจะทำเนลออกมาไว้คือมันมีบทอยู่ช่วงหนึ่งอะนะ แต่เขาเขาก็ทำนะเออเขาก็ทำ เขาก็คงพยายามหา character อะไรที่ผมผมว่าน่าจะมีการโหวตแหละเออมันคงต้องมีการโหวตแล้วไม่งั้นคงไม่มีเนลออกมาอย่างนี้นะฮะ เออเซอร์ไพรส์ดีเหมือนกันนะฮะอ่าสำหรับเนลเนี่ยนะครับก็เนี่ยนะสามารถถอดชุดคลุมได้นะครับเออก็ดูมีลูกเล่นอะไรดีนะซึ่งเนลเนี่ยหลายๆคนก็ดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับพิโคโลนะฮะอ่าเหมือนกับพิโคโลมากเลยเนาะหน้าตาท่าทางอะไรเนี่ยคล้ายกันเลยเราก็ไม่รู้ว่าเขาเอา body พิโคโลมาไอดีเปล่าว่าเฮ้ยแต่ถ้าเกิดได้เนลมาจริงนั้นเนี่ยถ้าเกิดถอดผ้าพันคอออกได้นะก็สามารถเอา body ไปสลับกับพิโคโลเป็นแบบพิโคโลเสื้อขาดครึ่งบนอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะเออก็ท่าดีเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยอืม อ่ะเราก็ยังไม่รู้ว่าเนลเนี่ยจะแถมอะไรมาให้เพิ่มไหมนะฮะนอกจากมือนะเออแต่ว่าถ้าเกิดถอดเสื้อคลุมได้แล้วก็ไม่น่าแถมอะไรนะมั้งพวกพลังขึ้นทรงขึ้นแสงอะไรพวกนี้ก็ไม่น่าจะได้ให้มานะฮะ บางทีเนลอาจจะเอ่อทำมาเพื่อให้เราจัดท่าอ่าแบบในเรื่องนะฮะเพราะว่าต้องไปบวกกับไอ้ฟรีเซอร์ร่างแรกใช่ไหมอ่าน่าเจ็บปวดก็ให้มานะเพราะงั้นก็เออน่าจะออกมาให้ทำอะไรอย่างนี้เรามั้งนะอืมแล้วถ้าเกิดไม่มีเนลเนี่ยประเดี๋ยวปิโกโลเราก็จะไม่มีพลังเพิ่มใช่ไหมฮะเพราะว่าก็ใครที่ดราก้อนบอลก็น่าจะรู้ๆกันนะว่าพอ ปิโกโลไปถึงดาวนา พอปิโกโลไปถึงดาวนาแม็กเนี่ยเขาก็จะไปเจอเนลก่อนนะฮะก็บินไปเจอ <laughs> เจอเนลอยู่นะฮะแล้วก็พูดคุยกันและเนลก็ทำการรวมร่างกับปิโกโลนะครับก็ให้พลังกับปิโกโลไปนะฮะ ก็ถ้าได้เนลมาก็ก็ได้สอง สองซีนนะอ่ะ เออเขาคงทำมาขายอันนี้แหละขายแบบให้เอาไปทำซีนเล่นอะไรประมาณนี้นะครับเอ้ยเอ้ยแต่จริงๆนะถ้าเกิดมันถอดไอ้ตรงผ้าซองคอออกได้เนี่ย ทำปิโกโล ตางเสื้อขาด หายได้เลยนะอ๋อก็เข้าท่าดีนะอ่ะสำหรับสินค้าเนลอันนี้นะครับก็ สนนราคาอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย เยนเหมือนกันนะฮะ สินค้าจะวางจำหน่ายในเดือนพฤศจิกายนนะครับ สองพันยี่สิบห้า นี้นะจ๊ะ ถ้าใครสนใจก็ไปจับไปจองกันได้เช่นเดิมนะครับ และนี่คือ Klamasii short news ประจำวันนี้ครับผม